สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมเดี๋ยวเราแวะทำแผนที่กันสักเล็กน้อยนะครับผมไหนๆก็ใช้แล้วนะครับผมขยับไปอีกนิด เดี๋ยวเรามาทำ base map layer กับ overlay layer มุมขวาบนตรงนี้กันนะครับผมก็คือจะมี widget ให้คลิกนะครับผมมีปุ่มให้คลิกนะพูดง่ายๆนะครับผมอ่ะเข้า ตัว เว็บไซต์ของตัว React Leaflet ก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะได้ใส่บรรจุไว้หรือเปล่า นะครับผม โอเค กดเข้าไปเลยนะครับผม ไปตรงไหนดี sample ไหม example ไหมฮะ ดูฝั่งซ้ายครับผมฝั่งซ้ายครับ Other layer โอ้ layer control อยู่ layer control นะครับผมLayer control position top right โอเคนะครับ คืออะไรนะครับผม เราก็เรียกใช้เขาเลยนะครับผมไม่ยากนะครับผมเปิดโค้ดของเราขึ้นมานะครับ เปิดโค้ดของเราขึ้นมา เดี๋ยวผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมสรุปให้ ไปที่โฟลเดอร์ client ครับ src ครับผม pages ครับ แล้วก็ home map home เราอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ ไปที่ map home ครับผม ก็คืออยู่ที่ component map แล้วก็ map home ก็คือ layer นี้ โอเคนะครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราดับเบิลคลิกตรงนี้ครับผม แล้วมันจะไม่หาย เดี๋ยวเรามาสร้าง component 1 component ใหม่ตรงนี้นะครับผมชื่อว่า layer ก็ได้ layer layer เฉยๆ .jsx ครับผม rafce ครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ให้คือเดิมนะครับผม rafce ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเรียกใช้ layer นี้ภายใน map container จะเกิดอะไรขึ้น นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามากลับมาที่ map home ของเรา เดี๋ยวเราเรียกใช้ข้างล่าง tile layer ตรงนี้เลยครับ ชื่ออะไรเมื่อกี้ layer ดูให้ดีนะครับผม ไม่ใช่จาก Lucid React นะฮะ layer ตรงนี้นะฮะ dot layer ตรงนี้นะฮะ ปิด component ให้เรียบร้อยกด save ครับผม อ่ะ เปิดเว็บไซต์ของเราขึ้นมา โอเคนะครับ ไม่เกิดอะไรขึ้น จริงเหรอทำไปเล่นไป คลิกขวา inspect ดูหน่อย อันนี้คืออะไร โอ้ยเรื่องของ key นะครับผม รอบที่แล้วเรา map แล้วเราลืมใส่ key ตรง marker ตรงนี้ แต่ไม่ใช่ประเด็น เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราต้องย้ายอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวต้องย้ายเขาเข้าไปอยู่ใน layer นะครับผม อ่ะ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด get landmark มา get อะไรตรงนี้ ไม่เอานะครับผมเดี๋ยวเราจะย้ายทีมงานพวกนี้ทั้งหมดไปไว้ใน Map Layer นะครับผมไปไว้ใน Layer นะครับผม เดี๋ยวเราเอาแบบธรรมดาก่อนอย่าเพิ่งไปพูดถึงตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปแต่งตัว Layer ตัวนี้ก่อน นะครับผมมาที่ Map Layer ครับ โอเคเดี๋ยวเรา Import มาเลยนะครับผม Import Layer Control จาก React Leaflet กดคลิกครับตึ้ง โอเคนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็น Layer Control เปิดแล้วก็ปิด กด Save ครับตึ้งมาแล้วมุมขวาบนเห็นไหมฮะ แต่ข้างในเขายังไม่มี layer อะไรเลยแล้วคืออะไรล่ะ นะครับผมอ่ะโอเค Position Top Right เป็น Default อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเปิดมาอีก Layer Control จุด Base Map Base Layer ตัวนี้ปิด Component เดี๋ยวเราต้องใส่แผนที่ของเราเข้าไปตรงนี้ นะครับผมอ่ะแล้วมีอะไรอ่ะมีอะไรลองกดเซฟก่อนครับตึ้ง ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับผมอ่ะเราลองเติม name ฮะ name เอาเป็นอะไรดี OSM เนาะเป็นชื่อของแผนที่ใช่ไหม OSM Open Street Map ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลย นะครับผม อ่ะโอเค ตรงนี้นิดนึงนะฮะย้ายมาที่ Map Home ครับมาที่ Map Home เราก๊อป tile layer ตรงนี้ไม่ใช่ก๊อปครับผมกด Ctrl X คัดไปเลย แล้วก็มาวางที่ layer ตรงนี้ครับ กดจัด format หนึ่งครั้งครับ Alternate Shift F เฮ้ย นิ่งเปี้ยเลย นิ่งเปี้ยเลย Tile layer is not defined เพราะว่ายังไม่ได้ import ตัว tile layer ให้ลบตัว R แล้วก็เติมตัว R เข้าไปใหม่ ตึงๆเขาจะขึ้น suggestion เราก็คลิก เขาก็จะ import ให้เราอัตโนมัติ กด save ครับผม ตึงๆเฮ้ย มาแล้ว แต่ทำไมเป็นสีเทาล่ะ ทำไมเป็นสีเทาล่ะ นะครับผม มันมี layer มาแล้ว OSM ตามชื่อที่เราตั้ง แต่ว่าเขาไม่ได้ถูกเช็ค เราสามารถใส่เป็น property ตรงนี้ครับ เป็น default check ก็ได้ check it มาแล้ว นี่คือ layer ถ้า base layer เนี่ยนะครับผมมันจะเป็น radio button ก็คือจะเลือกได้แค่อย่างเดียว เดี๋ยวจะมี check box อีก เดี๋ยวผมพาทำนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราเอา แบบ base layer ที่มาอีกสักตัวหนึ่งเราจะได้เห็นภาพให้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสามารถเปลี่ยนได้นะครับผม อ่ะ เพราะฉะนั้น ตรง base layer ตรงนี้ กด คัดลอกคลุมดำนะครับผม กด copy นะครับผม หรือจะคลุมดำและ alternate shift ลูกศรลงล่างก็ได้ มาอีกตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราใช้เป็น satellite กด save ครับผม refresh ดู เออ ก็มานี่ เอา check ออกครับผม check ออก มาไหม satellite แต่ตอนนี้ base map เราเหมือนกันเนาะ เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปหาแผนที่อันใหม่มาวางดีกว่านะครับผมไปหาแผนที่อันใหม่มาวาง หาจากไหน เดี๋ยวเราพิมพ์ Google เลยนะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมแปะไว้ที่ใต้คลิปด้วยก็ได้นะครับผมว่าLeaflet Base Map แค่นี้ก็พอ ตัวแรกเลยนะครับผม Base Map Provider ตัวแรกนะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แต่ว่าใช้ไม่ได้ทุกอันหรอก บางอันเขาก็ต้องถามหาโทเค็นนะครับผมแผนที่แบบสวยๆก็มีนะ จากตัว Mapbox ถ้ามีใครรู้จัก แต่มันต้องสมัครสมาชิกแล้วก็มีโทเค็น แล้วก็จะเรียกใช้ได้แบบจำกัดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมันจะมีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวเราใช้ของฟรีเนาะ พยายามวิธีหาก็ สมมุติเราคลิกไปเนี่ยนะครับผม มันก็จะมี URL ให้เป็น tile layer ตรงนี้เห็นไหมฮะ พยายามอย่าหาอันที่มันมีที่มันต้องการ API นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้อันไหนก็คือฟรีอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วง นะครับผมที่ผมชอบใช้เลยก็จะมีพวก Satellite อ่ะ นี่นี่นี่จาก ESRI World Imagery ตัวนี้ ใช่ไหมวะ ใช่เลย ตัวนี้ละมั้ง ใช่ไหมขอเลื่อนดูหน่อยฮะขอเลื่อนดูหน่อยช้อปปิ้งนะครับผมช้อปปิ้งได้เลย แต่พยายามดูสังเกตด้วยนะครับ สังเกตด้วยนะ ว่าอันไหนที่มันมี API ก็ไม่ต้องใช้นะครับ เดี๋ยวเราเอาของฟรีก็พอ อ้าวดูจะไม่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมใช้เป็นไอตัว imagery ตัวนี้นะครับผม เป็นภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยนะครับผมอ่ะผมก็ก๊อปใน string เนี่ยนะครับผม มันอยู่แท็กอยู่ในภายใน L จุด tile layer ตัวนี้นะครับผม h ตั้งแต่ไม่ต้องเอา double quote ก็ได้นะครับ เอาตั้งแต่ https เนี่ย ไปจนถึงปีกกาปิดของตัว x เนี่ยนะครับผม มันจะเป็นภาพแกน x ไอแกน y นะครับผม ภาพ x ภาพ y อะไรของเขา กดคัดลอกครับผม เอามาแทน URL ของเราตรงนี้ วางครับผมตึงๆกดเซฟครับ จริงๆมันจะมีพวก การให้เครดิตเขาด้วยนะ เดี๋ยวเอามาด้วยก็ดี ตรง attribute เนี่ยนะครับผมก๊อปข้างในเนี่ยมาวางเป็นการให้เครดิต ถ้าไม่เอามามันก็ยังใช้งานได้นะครับผมก็ยังใช้งานได้ แต่เราก็ให้เกียรติเขานิดนึงนะครับผม <laughs> ให้เกียรติเขานิดนึง เอาวางนี้วางนี้ เออ มันก็มีอยู่แค่2 prop ตรงนี้เท่านั้นแหละนี่2 attribute ตรงเนี้ย มี attribute กับ URL เนี่ยที่เราต้องเปลี่ยนก็เหมือนกับที่เราก๊อปมาตรงนี้นะครับผม นี่ตรงนี้ ไหนมันใช้ได้อยู่บ่ไหนขอลองดูสิ เออ นี่ไง อันนี้เป็น เครดิตป่ะเครดิตด้านล่าง เออ เข้าท่าเว้ย เออ เข้าท่าเข้าท่า แต่ทีนี้ไอตัว layer ของเราเนี่ย เดี๋ยวเราทำให้มัน เข้ามาอยู่ในเป็นให้คลิกได้ เป็น layer overlay นะครับผมเขาเรียกว่า layer overlay ไหนดูซิ อันนี้คือ layer control base layer ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวนึงนะครับผมว่า layer control จุด overlay นี่ overlay อยู่นี่ ปิดครับผม enter ลงมา ลองตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่อก่อน เป็นอะไรดี name เป็นlandmark ลองดูซิมาไหม โอ้ยังไม่มาเนาะ ยังไม่มาเนาะนะครับผม เดี๋ยวเราไปเอาของมาวางก่อนนะครับ ค่อยๆย้ายนะครับ ค่อยๆย้ายนะ ตรงนี้ดูให้ออกนะครับเดี๋ยวเราปิดไปก็ได้นะ ถ้าตรงนี้เราเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะดูรก ตึงดึงตึงดึงของ base layer เนาะ ต่อไปเป็นของ overlay อยู่ตรงนี้ overlay นี่ทีมงาน overlay ขอคอมเมนต์ไว้ก่อนดีกว่า overlay layer อ่ะมี s นิดนึง อ่ะ overlay มันก็จะคือเหมือน checkbox นะครับผมก็คือเป็นข้อมูลเอามาวางบนแผนที่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดปิดได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปค่อยๆย้ายครับผม ขอขยายเป็นจอใหญ่เลยแล้วกันเนาะเอา layer ไว้ฝั่งขวา ไอ้นี่ไว้ฝั่งซ้าย เอา use effect use state กด Ctrl X มาเลย มาวางเลย แล้วก็ use state use effect handle get 3 ตัวนี้กด Ctrl 4 ตัวนี้เลยอะตั้งแต่ use state นะครับผม use effect แล้วก็ฟังก์ชัน handle get console log ติดมาหน่อย ติดมากับเขาหน่อย อยากมากับเขากด v control ภายใน component นะครับ วางดูให้ดีนะครับ ผมภายใน component หลังปีกกานะครับ กด save ตรงนี้ครับผม layer ที่เรา loop กัน กด Ctrl X คัดมาเลย เอามาวางที่ไหน เอาวางในนี้เลยแล้วกัน เอาวาง ปึ้ง วางใน O layer overlay ตรงนี้ โอเคนะฮะ กด save ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กัน เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กัน อ่ะ ไฟล์นี้เหลือแค่นี้นะครับ ผมจะค่อยๆเลื่อนขึ้นให้ดูนะฮะ แค่นี้นะฮะ มันจะยังไม่สำเร็จหรอกตรงเนี้ย มันจะ error พวก import เห็นไหมฮะ หรือว่าจะเอาไปด้วยดี Tile layer marker pop up กด Ctrl Tile layer marker pop up กด Ctrl X นี่ข้างบนด้วยนะ ข้างบนด้วย เอามาวางภายในตรง import นะครับ ตรงนี้นะครับ tile layer เรามีอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะ double click แล้วก็จะวางทับ ตึงดึงดูให้ดีนะครับ คอมมงคอมมาดูให้ดีนะครับ ผมลบไปอันหนึ่งนะ เมื่อกี้ list camping นะครับผมกด Ctrl X ย้ายมา ย้ายมาให้หมด ย้ายมาให้หมด อันนี้แผนที่ก็ให้เหลือแค่แผนที่จริงๆนะครับ layer ก็อยู่ฝั่ง layer อ่ะไปดูผลลัพธ์กันนะครับผม โอ้ทำไมมา3ล่ะ ลองดูฮะ โอ้อะไรก็ไม่รู้ ไม่หายซะด้วย โอ้อะไรก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะโอเคไหมฮะเดี๋ยวไปแต่ง อ่ะตัวนี้ผมกดจัด format 1ครั้งนะครับ map container จะเหลืออยู่แค่นี้นะครับ ผม เอามารวมกันนะเรามาอยู่ที่ฝั่งนี้ อ่ะโอเคไฟล์นี้ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับผมดึงไปดึงไปอะไรมาเรียบร้อย ตรงนี้คือ layer overlay ของเรา มันสามารถเช็คได้นะนี่ check it อ่ะ check it ครับผมหนึ่งอ่ะมาเปิดโค้ดของเรา ไหนดูสิมันได้อยู่ที่ เอ้าก็เช็คหมดเลยนะ มี3 point ก็3 layer โอ้งานหยาบแล้ว ไม่ใช่3 layer เดี๋ยว3 overlay เนี่ยนะครับผมเราสามารถตรงหัวตรงนี้ครับอันนี้ตรง loop ใช่ไหมครับเรามีเขามีให้นะไม่ใช่เรา layer group layer group เปิดหัวปิดท้ายครอบ landmark ให้เรียบร้อยกด save ครับ refresh อีกหนึ่งรอบ นี่มาแล้วเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้ว เอ้ยเข้าท่าเว้ย คลิกดูฮะคลิกดู เออเข้าท่าทำไมต้องคลิกด้วยล่ะเขามี tooltip ด้วยนะรู้ไหมเออเขามี tooltip ด้วยนะ tooltip ใช้ยังไงผมขอดูก่อนนะ ผมขอลองก่อน tooltip React อ่ะผมเอาไว้ใน marker นะผมขอลองดูก่อน test เออนี่เห็นไหม เฮ้ยเอามาชี้ก็เห็นทันที เอามาชี้แล้วก็เห็นทันทีเข้าท่าไหมฮะก็เอาชื่อมาวางดีไหมเอาชื่อมาวาง ก็จะเป็น item จุด title แก่งลานลัก โอ้โอเคเข้าท่าเข้าท่านะครับผมเข้าท่า เดี๋ยวค่อยแต่งให้สวยๆเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน tooltip ตรงเมื่อกี้นี่ดูให้ดีนะครับตอนผมพิมพ์อ่ะ ผมก็กดตึ้งๆให้เขา import ให้อัตโนมัตินะด้านบนตรงนี้ดูให้ดีนะครับผมดูให้ดีนะ อ่ะเอาเป็นว่าพอใจแล้วเหลือนิดนึงเหลือนิดนึงไอ้ตรงแดงๆนี่แดงๆที่มันเตือนเรื่อง key มันซ้ำกันเวลามัน loop เวลาเขา loop เนี่ยตรงเนี้ยนะครับผม DOM มันซ้ำกันเขาบอกให้เราใส่ unique key ก็มีอะไรให้เราใช้บ้างมี ID ไหมวะ มี ID ไหมผมไม่ได้ log ดูด้วยขอ log ดูหน่อยได้ไหมหลังปีกา ขอ log item ดูหน่อย เออมี ID ให้เราใช้ไม่ซ้ำกันแน่นอนเนาะตรง mark loop แล้ว element ไหนออกมาเจอ element ไหนก่อนใส่ key ตรงนั้นนะครับผม ในที่นี้เจอ marker ก็ key แล้วเราก็ใส่ item จุด id ไม่มีทางซ้ำกันแน่นอนกด refresh ครับไอตัวแดงๆหายไปแล้ว โอเคไหมครับเวลาเรา dot map ทุกครั้งเลยนะครับผมเวลาเรา return element อะไรออกมานะครับผมให้ใส่ key ด้วย ขอเป็นข้อมูลที่ไม่ซ้ำกันนะครับขอเป็นข้อมูลที่ไม่ซ้ำกัน นะครับผมอ้าว เอาอันนี้โอเคไหมโอเคไหม ได้เนาะ ได้อยู่นะครับเนาะ เออ เข้าท่าเว้ย เข้าท่าเว้ย อ้าว ปิดย่อไป set clean code เป็นไง เพราะว่าเรากดย่อไง clean code <laughs> ขยายออกมาแล้วเต็มเปี้ยพอคุณเอ้ยนะครับผม เอ้า มันก็มี prop ก็คือการตั้งชื่อแล้วก็checked นะครับผมก็ไม่ยากนะครับผมไม่ยาก อ้าว ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ใน EP นี้นะครับผม ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมฝากกดลิเกนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอยไถพัฒนาด้วยสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ